ดูฟอบเลย
เออลืมมาระเบิดมาเยี่ยม มีใครมีระเบิดปะ
เตอร์กลับไปเอาเลย
เอ้าไม่มีเหรอ
เคลียร์ให้กลับไปเอาเลย
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
ออกมาแล้ว
สาลงได้ไหมเนี่ย
อาสาลงรถได้ไหมเนี่ย
ถ้าอาสาใส่ชุดเหมือนเราก็ได้นะถ้าอาสาอยากจะใส่อะ
ได้แต่อย่าให้เห็นแต่อย่าให้หมวดอิเล็กทริกเห็นพอ
ไม่แต่เฮ้ยแบบนั้นเขาก็ใส่เขาใส่ชุดนี้ตอนเป็นอาสา ดาวดาวดาว ตกใจหมดเลย จุดเขาเนี่ย
เฝ้าไว้เดี๋ยวผมกลับไปเอาให้
ได้ยินเสียงเขาคุยกันด้วย
ดูข้างนอกด้วยนะ
เฮ้ยอ้วนหรือเปล่าวะ แต่เหมือนอ้วนเลย
ไม่อยู่ไม่อยู่อ้วนไม่ออน
จะปลุกเขาขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยอ้วน